สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก่อนจะไปเจอสาวๆนั้น มาดูบรรยากาศรอบๆ stadium กันก่อนนะครับ เพราะวันนี้วิดีโอแนวๆเนี้ยปล่อยออกมากันเยอะมากๆ เรียกว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันสวยงามจนคนเนี่ยเริ่มอยากจะเก็บถ่ายกันไว้มากขึ้นแอดก็เลยจะเอามา run ให้ดูช่วงต้นคลิปต้องบอกว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ stadium นั้นมีความสวยงามแล้วก็ภาพเนี่ยมันอลังการมากๆนะเพื่อนๆ stadium เนี่ยกลายเป็นสีชมพูไปหมดแล้วจ้าแล้วตัวบองเองจริงๆมันก็สามารถสลับสีไปสลับสีมาได้เห็นไหม มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวก็เลยอยากจะให้เห็นไปด้วยกันในหลายๆมุมนะครับพอคอนเสิร์ตเริ่มเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยแสงสีต่างๆนั้นเหมือนเดบิวต์แบบโคเชล่าอีกรอบหนึ่งในเวทีประเทศไทยเลยนะเพื่อนๆพุเพออะไรนี่มาเต็มกันมากๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะซึ่งข้างนอก stadium นั้นก็ไม่แพ้กันนะคนยืนกันแน่นมากนะครับซึ่งหัวโพสต์นี้เนี่ยเขาก็เขียนว่าหน้างานบัตร up ราคาโซนเขียว2ใบ 60,000 ไม่สนับสนุนพวกเห็นเงินค่ะยืนดูแบบนี้กันไปเลยอันนี้คือหัวโพสต์เขาเขียนอย่างนี้นะซึ่งแอดก็ไม่ได้รู้รายละเอียดนะครับว่ามีการ up ราคาบัตรเพื่อจะเข้าไปข้างในในตอนหลังได้ด้วยหรอ stadium ไม่ได้เต็มจริงๆอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อบัตรในรอบแบบคนมาเพิ่มเนี่ยได้ด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ราคาบัตรขนาดนี้ก็น่าจะค่อนข้างยากที่คนจะเข้าไปนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าราคาบัตรนี้มันสูงแทบจะเทียบเท่ากับโคเชล่ากันไปแล้วนะแต่การแสดงก็ระดับโคเชล่านะเพื่อนๆนะก็เป็นว่าปัดตกแอดก็ไม่อยากให้มีดราม่ากันเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นการเอามาอัปเดตก็แล้วกันนะจ๊ะก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงเนาะกลับมาที่ใน stadium อีกสักนิดนึงมีป้ายนึงที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าห้ามยืนบนเก้าอี้นะแล้วก็หัวโพสต์บอกใครยืนเอาป้ายตีหัวมาเลยค่ะเพราะมันจะบังทัศนียภาพที่จะเห็นสาวๆอย่างชัดเจนจากคนด้านหลังนั่นเองจ้าก็ต้องเผื่อแผ่กันนะความสวยเนี่ยก็ต้องดูกันให้ทั่วคอนเสิร์ตนะอ่ะแล้วก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วให้สาวๆทุกคนได้ทักทายเพื่อนๆกันหน่อยนะจ๊ะแล้วก็จะตบท้ายด้วยน้องสาวคนเล็กของเราน้องลิซ่าสุดสดใสที่วันนี้มาใน makeup ปากแดงอวบอิ่มแต่ว่าหน้าม้าเปิดบ่อยขึ้นนะจ๊ะเนี่ยแล้วก็ ponytail ด้วยน่ารักไปดูกันหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ จีซูค่ะ สวัสดีค่ะ Bangkok กับโรเซ่ ค่ะทุกคนลิซ่าค่ะ
ให้น้องๆแล้วก็ลูกสาวของเรานั้นมาอ้อนแม่ยกอะไรแถวๆนี้กันก่อนนะจ๊ะให้มีความ hype ก่อนที่จะไปดูลูกสาวของเราแรปเต้นฟาดบนเวทีแบบ energy ไม่มีทางลดอย่างแน่นอนเลยอ่ะมาเริ่มจากอันแรกเลยจ้าตอนนี้ Ponytail Rapper ของเรานั้นเดบิวต์บนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องลิซ่าของเรานั้นโอ้โหต้องเรียกว่าจัดทรงนี้มานะครับหลังจากที่มีแฟนๆหลายๆคนเรียกร้องทรงนี้ที่ให้กลับมาบ่อยๆเนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นโคเชล่าเนี่ยน้องไว้ทรงนี้แล้วแบบปังปุริเยแล้วเหมือนเมื่อวานอ่ะจะมีคนบอกว่า hairstyle อยากให้ปรับผมสาวๆใหม่เพราะอาจจะมีอาการเหงื่อออกทำให้ผมเนี่ยเปียกมากขึ้นวันนี้ก็เลยมีการมัดมีการเก็บผมสำหรับสาวๆทุกๆคนด้วยนั่นเองจ้าอ่ะไปดูกันหน่อยเนาะ แต่ขอเบรกตรงนี้นิดนึงนะจ๊ะ เพราะวิดีโอตัวต่อมาเนี่ยสาวๆกำลังแบบโอ้โหทำมือ how you like that กันสวยๆ แต่ว่ามีอุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้นกับน้องเจนนี่ของเรานะครับ ขอซูมไปที่1คนนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่แบบเฮ้ยเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยประเทศไทยของเรานั้นพลุไฟนะครับก็เกือบโดนน้องลิซ่ากับน้องเจนนี่ของเรารอบนี้เนี่ยน้องเจนนี่เหมือนว่าอาจจะโดนสะเก็ดควันพลุนิดนึงนะจ๊ะทำให้น้องเจนนี่ต้องเอามือมาป้องตาไว้เลยนะแล้วก็หลับตาเต้นอับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยไปแล้ว1กลุ่มนะจ๊ะแต่ดูเหมือนน้องเจนนี่เนี่ยของเราจะ save ทันแล้วก็พอจะระวังตัวอยู่พอสมควรเพราะว่าแอดคิดว่าน้องลิซ่าของเรานั้นต้องพาเจนนี่ไปวัดแล้วหนึ่งนะจ๊ะให้น้องเจนนี่เนี่ยไปแก้ชงไหมหรืออะไรแบบช่วงนี้โดนอะไรเกี่ยวกับตาเยอะมากๆนะแอดสังเกตถึงแอดจะไม่ได้ตามน้องเจนนี่แต่เวลามีข่าวป่วยหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับน้องเจนนี่ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่น้องลิซ่าของเราก็รักนะครับแอดก็สนใจอยู่เหมือนกันนะไม่ได้ไม่สนใจแต่ทีนี้เนี่ยก็ไม่คิดว่าจะโดนบ่อยขนาดนี้เกี่ยวกับอุบัติเหตุใกล้ๆบริเวณตาก็แอบเป็นห่วงนะแบบไปสะเดาะเคราะห์ไหมเพราะว่าขนาดออกกำลังกายอยู่ที่บ้านดีๆเนี่ยก็หน้าล้มไปฟาดที่พื้นอยู่รอบนึงเหมือนกันนะเพื่อนๆเฮ้ยมันก็ไม่ธรรมดาน้องลิซ่าของเรานั้นเป็นสายมูหรือเปล่าก็เนี่ยพาน้องเจนนี่ไปนิดนึงนะวัดประเทศไทยศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะนะจ๊ะจัดไปแล้วหนึ่งกลุ่มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่านะจ๊ะอ่ะมาอันต่อมากันดีกว่านะจ๊ะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสาวๆเต้นกันด้วยความสามัคคีชุมนุมมากๆแล้วทรงผมเนี่ยวันนี้ปัดซ้ายปัดขวาทุกคนพอเต้นอยู่ในเฟรมเดียวกันเนี่ยมันมีความ fierce บอกไม่ถูกอ่ะไปดูกันนิดนึงเนาะ สังเกตมาว่า energy สาวๆ ไม่ตกจากวันแรกเลยนะจ๊ะ ต้องเรียกว่าทำการบ้านมาดี ถึงอากาศจะร้อนฝนจะตกไปบ้างนะจ๊ะ แต่สาวๆ ก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีมากที่สุดเพื่อจะ performance ให้แฟนๆ ได้ดูกันนะครับ แต่จริงๆ ในคลิปนี้ก็จะมีอาการของน้องโรเซ่ไม่สบายนิดนึงช่วงหลังจากนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นมาดูโมเมนต์ในเพลงนี้ก่อนจ้า ก็คือ Love Sick Girl นั่นเองนะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าพลุจุดอีกแล้วสวยงามกันมากๆ จบท่าเต้นไปอย่างสวยๆ งามๆ นะครับ แอดประทับใจเพลงนี้หลายรอบแล้วนะ ทุกๆ ประเทศก็จะมีการจุดพลุแฟนซงแฟนซีนะครับทำให้มีความแบบโอ้โหเปี้ยงปังอลังการกันมากยิ่งขึ้นแต่อันต่อมาเนี่ยทำให้น้องลิซ่าหน้าเหวอไปแล้วหนึ่งกลุ่มจ้าแต่เป็นหน้าเหวอที่ดีใจนะที่มีแบบบริงแบบว่าเอาผลิตภัณฑ์ที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมาถึงในงานกันเลยนะครับก็คือเดนทิสเต้นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเขาก็เขียนว่าฮือแต้มบุญหมดละชี้เห็นฉันและพี่เอาเดนทิสเต้ขึ้นมาอะไรแบบนี้น้องลิซ่าชี้แบบเหมือนให้ใจว่าอ๋อนี่พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์น้องก็หันไปเต้นต่อด้วยความเป็น main dancer นั้นก็ต้องเต้นต่อยาวๆนั่นเองจ้าส่วนโมเมนต์ต่อมาอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้พออยู่ในช่วงพักกันนะจ๊ะเพราะอากาศร้อนใช่ไหมเขาก็เลยมาเล่นสันทนาการน้องลิซ่ากำลังจะเดบิวต์เป็นอาจารย์สอนภาษาไทยแล้วหนึ่งนะครับถ้าน้องลิซ่าเปิดคอร์สบอกเลยว่าคิดราคาเท่าไหร่นะครับก็มีคนเรียนแน่ๆนะจ๊ะเพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยสอนเก่งมากๆสอนทีนึงเนี่ยคนเฮกันทั้งสนามเลยทีเดียวนะจ๊ะ <laughs> เอาไปดูกันหน่อยเนี่ยวันนี้มากันครบวงนะพูดภาษาไทยทุกคนเหมือนเมื่อวานจ้ะแต่วันนี้เนี่ยเหมือนจะเจาะจงสอนแบบชัดเจนกันมากยิ่งขึ้นนะครับไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้างน่ารักมากๆเลยจ้า
I'm super excited. ขอบคุณค่ะ
오늘 비가 안 와서 다행이라고.
เชียร์เลยค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ห้องน้ำอยู่ไหนคะ I know this one. ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
ไม่มีตังค่ะ ลดให้หน่อยได้ไหมคะ ไม่มีตังค่ะ
เป็นไงเรียกว่าขอเสียงหน่อยค่ะ น่ารักกันมากๆพี่เจนนี่น้องโรเซ่ของเราแต่น้องโรเซ่ของเราเนี่ยเหมือนจะชอบเรียนรู้ภาษาไปทั่วโลกนะไปประเทศไหนแอดก็เห็นเหมือนแบบเป็นคนสอนภาษาเป็นคนพูดภาษาเหมือนกันเหมือนน้องลิซ่าพอมาถิ่นน้องลิซ่าน้องลิซ่าของเรานั้นก็ทำที่เป็นแม่งานได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยนะจ๊ะครูสอนภาษาไทยอะไรสวยขนาดนี้จ๊ะ <laughs> เมคอัพแบบฉ่ำมากๆกว่านี้เพื่อนๆนะแต่แอดก็ยังขำไม่หายนะพี่จีซูเนี่ยไม่มีตังค่าลดให้หน่อยได้ไหมคะ น้องลิซ่าเพิ่งเมาไปเองในงาน True ID ที่ผ่านมาอะไรแบบนี้ยังไม่ทันบอกราคาเลยจ้ะไม่มีตังค่าลดให้หน่อยได้ไหมคะอะไรแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่ารักขำขันกันไปนั่นเองนะจ๊ะส่วนอันต่อมาอย่างที่แอดบอกนะครับว่าวันนี้น้องโรเซ่ของเรานั้นมีอาการเจ็บคอแล้วก็เหมือนจะไม่สบายเล็กน้อยจนน้องลิซ่าเนี่ยต้องหันไปถามว่าโอเคไหมพอไหวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่แอดก็มั่นใจว่าด้วยสปิริตของสาวๆที่เป็นมิตรภาพต่อกันเนี่ยจับมือแล้วก็เพิ่มพลังงานให้กันและกันบนเวทีเพื่อจะทำโชว์ออกมาให้จบให้ได้ในวันนี้นะครับก็มาต่อที่วิดีโอตัวต่อมาเลยจะไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเพราะว่า energy ไม่ตกอย่างที่แอดพูดจริงๆนะครับไปดูกันต่อได้เลยจ้า มันต้องอย่างนี้น้องลิซ่าของเราเรื่อง hype เรื่องเพิ่มพลังงานให้กับคนดูเรื่องเพิ่มพลังงานให้กับทุกคนเนี่ยขอให้บอกน้องลิซ่าจ้าใส่มาเท่าไหร่น้องใส่เต็มเท่านั้นเลยนั่นเองนะจ๊ะแล้วสิ่งที่ทุกคนกำลังรอคอยกำลังมาต่อจากนี้แล้วจ้าก็คือมันนี่ของเรานั่นเอง
Everyone silence.
Everyone Silent ก่อนกันเลยนะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่าทุกคนในทั้งราชมังนะครับพร้อมใจกันเงียบแบบขนลุกกว่าเดิมกว่าเมื่อวานอีกนะวันนี้นะ ต้องบอกว่าน้องลิซ่ามาในชุดแดงขอนิยามชุดนี้ว่าฟีนิกซ์เกิดใหม่ในร่างน้องลิซ่าแล้วจ้า โอ้โห แดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแถมสวยฟาดเวทีผลักไปเลยเพื่อนๆนะ แล้วต้องบอกว่า Energy Energy นี่แบบมาเต็มทุกลุคทุกมุมกล้องที่แอดเอามาให้เพื่อนๆดูหลังจากนี้นะจ๊ะบอกว่าเตรียมตัวให้ดียาดมยาหม่องเพราะว่าโคตรเซ็กซี่มากๆแล้วกล้องแบบ <laughs> โดยเฉพาะมุมข้างล่างนี่แบบเลือดกำเดาไหลหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> นะเอาไปดูกันก่อน ฟาดแม้สะใจแม้ตอน <coughs> โดยเฉพาะจังหวะที่น้องแบบก้มไปแล้วฟาดหัวขึ้นมานี่แบบโอ้โหแอดนี่เหมือนแบบโดนน้องโขกคางแตกไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่ายอมจ้ะเพราะว่ารักน้องลิซ่ามากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้น้องลิซ่าทำโชว์ออกมาได้แบบประทับใจไม่น้อยไปกว่าเดิมแล้วก็ไม่แพ้วันแรกกันเลยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มันสะท้อนถึงความตั้งใจการตั้งใจซ้อมแล้วก็อยากจะโชว์ energy ระดับโคเชล่าให้คนไทยเนี่ยได้เห็นแก่ตาตัวเองแบบจะๆไปเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าแอดเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าน้องลิซ่าเนี่ยโอ้โหใส่ energy ใส่ inner ใส่ attitude เข้าไปแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆทั้ง2วันนี้เลยนะครับเรียกว่าตั้งใจมาเพื่อ service ให้หัวใจของคนไทยเนี่ยเต็มอิ่มไปด้วยความสุขจริงๆแล้วก็คุ้มค่าบัตรกันมากๆเลยนะครับแต่หยุดเซ็กซี่กันแป๊บนึงพอน้องลิซ่านั้นทำให้เราน้ำตาไหลเลยนะจ๊ะเพราะว่าน้องลิซ่าได้กล่าวคำอะไรบางอย่างที่มันซึ้งมากๆนะครับเดี๋ยวแอดก็จะปล่อยให้เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปนี้ไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าดูอย่างเงียบๆตั้งใจฟังน้องพูดทีละคำนะแล้วก็ดูสายตาดู energy ที่น้องเนี่ยเกือบจะร้องไห้แต่น้องเป็นคนที่ไม่อยากจะร้องไห้เท่าไหร่นะครับก็เลยกั้นน้ำตาไว้แอดมองออกว่าน้องเนี่ยจะพูดจบประโยคก็ คือแบบสุดๆแล้วอะไปฟังกันหน่อยจ้า
รู้สึกว่า เหมือนมาเติมน้ำมัน <laughs> เหมือนมาเติมพลังมาชาร์จพลังที่เนี่ย เพราะว่าเดือนมกราก็มาแล้วใช่ไหม ก็มาชาร์จแล้วรอบหนึ่ง เดือนนี้ก็มาชาร์จแล้ว เลยรู้สึกว่า คืออาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่เป็นที่บ้านหนูด้วยมั้งคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอ้ แค่ได้มาอยู่ใน moment เนี้ย หรือแบบแค่มองตาแต่ละคนก็รู้แล้วว่า ทุกคนคือแบบให้กำลังใจและเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดเวลา ขอบคุณมากนะคะ Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงทุกคนฟังจบแล้วรู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจนะครับมันมีพวกแอนตี้บางคนมาบอกแบบว่าเอ้ยพูดแต่คำเดิมๆอะไรเงี้ยคำที่เข้าใจง่ายๆนี่แหละมันออกมาจากใจเป็นคำที่ซื่อตรงที่สุดแล้วนะแอดคิดว่าจะไปหาคำพูดสวยหรูอะไรมากมายมาประดิษฐ์ประดอยให้มันเกินจริงล่ะแต่น้องลิซ่านี่จริงใจที่สุดแล้วนะแอดว่านะแอดว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ซื้อใจคนทั่วโลกแล้วก็ CEO หรือคนที่เขาเป็นระดับโลกเนี่ยสัมผัสได้ถึงความที่ว่าน้องเนี่ยพูดคำที่เข้าใจง่ายแต่ออกมาจากหัวใจที่แท้จริงจ้าไอ้พวกที่แอนตี้ที่แบบพยายามแบบโอ้ทำให้ทุกอย่างมันดูเวอร์แค่นี้ไม่พอหรอกก็ไปตายซะนะแล้วไปเกิดใหม่นะจ๊ะในที่ที่คุณต้องการละกันไปหาคนที่แบบวิเศษวิโสประดิษฐ์ประดอยปลอมเนี่ยก็เชิญเข้าไปเลยจ้าแต่แอดเนี่ยรักในความจริงใจของน้องลิซ่าแอดก็จะอยู่ในภพนี้กับน้องลิซ่านั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ชุดในสันทนาการเนี่ยน้องลิซ่าไม่หยุดแซบนะจ๊ะเอามาเปลี่ยน mood กันต่อมาเป็นช่วงที่แบบผ่อนคลายอารมณ์กันบ้างนะครับเพราะว่าสายคาดเอวที่ทำให้เห็นความ V shape นั้นพระเจ้าสุดยอดมากเลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็น้องเจนนี่ของเราเนี่ยเต้นเพลง Money ของน้องลิซ่าได้คล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะต้องบอกว่ามีความพยายามในหลายๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่จะเต้นเพลง Money ให้เป๊ะมากยิ่งขึ้นนะครับต้องบอกว่ามันเป็นภาพหนึ่งที่สะท้อนถึงความรักความผูกพันที่สาวๆมีให้กันจริงๆนะครับถึงแอดเนี่ยจะรักน้องลิซ่าที่สุดยังไงก็ตามนะแต่แอดก็รักสาวๆทุกคนด้วยนะครับมีคนมาบอกว่าแอดช่องนี้เนี่ยนำเสนอสาวๆคนอื่นได้ไหมคือแบบต้องบอกก่อนว่าช่องแอดเนี่ยรักน้องลิซ่าที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เห็นหัวใครเลยไม่เห็นใครที่อยู่รอบตัวน้องลิซ่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อใครเนี่ยเราก็ต้องสนใจด้วยนะเพราะว่าเป็นคนที่น้องลิซ่านั้นรักนะครับเราก็รักไปกับน้องลิซ่าด้วยแต่ใครมาทำร้ายน้องลิซ่าเราก็ต่อสู้ฟาดฟันปกป้องน้องลิซ่ากันต่อไปนั่นเองนะครับด่ามาด่ากลับไม่โกงจ้าแอนตี้หลุดเข้ามาบ่อยขึ้นนะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่านะจ๊ะดิ้นกันมากๆเลยนะแอดก็ต้องมานั่งบล็อกบ้างมานั่งปลดล็อกให้เข้าไปด่าได้บ้างอ่ะก็แล้วแต่ใครจะเจอนะจ๊ะแต่เราก็เลือกได้ที่จะไม่สนใจนะครับก็ปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่ในที่ของเขาไปนะจ๊ะแต่เรามามีความสุขกันต่อดีกว่านั่นเองจ้าเพราะว่าวิดีโอตัวต่อมานั้นน้องลิซ่าของเรานั้นจัดรีมิกซ์จ้าระหว่างเพลง Flower แล้วก็ On the Ground ก็มีเพลงโซโล่ของพี่เจนนี่ของเราด้วยพระเจ้าต้องบอกว่าอ๋อเนี่ยแหละ main dancer ตัวจริงจ้าไปดูกันหน่อยเด้อ เป็นยังไงล่ะจ๊ะต้องให้ main dancer เขาจัดนะจ๊ะเพราะนี่ถิ่นใครถิ่นน้องลิซ่านั่นเองน้องลิซ่ารู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยกลับมาชาร์จแบตก็เอาไปเลยจ้ะเอาหัวใจไปเลยจ้ะฉันพร้อมให้เธอเสมอเลยน้องลิซ่าควักเอาไปเลยก็ได้นะไปฝากกับน้องลิซ่ายังไงก็ปลอดภัยนะจ๊ะไปอยู่กับคนที่แบบมีจิตใจดีเราก็รู้สึกสบายใจอะหัวใจเราไปอยู่กับคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อซึ่งคนเป็น main อย่างแอดนะครับหรือเป็น main อย่างพวกเราเนี่ยพอเห็นน้องลิซ่ามีความสุขนะครับเราก็ดีใจนะครับที่น้องเนี่ยโอ้โหกลับมารอบนี้ดูสดใสมากกว่าปกติจริงๆแล้วน้องเหมือนมีความสุขจริงๆที่แบบเฮ้ยรอบนี้แบบเราก็ได้กลับไทยเราได้แสดงโชว์ที่เคยซ้อมในโคเชล่ามาแสดงที่ไทยเป็นที่แรกหลังจากที่แสดงที่โคเชล่าของโลกใบนี้เลยนะแล้วก็ต้องขอบอกอีกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆที่แบบว่ามี main เป็นน้องลิซ่าแล้วก็ภูมิใจในตัวน้องลิซ่าที่เกิดมาเป็นไอดอลชาวไทยคนหนึ่งที่แบบดังไปทั่วโลกแบบจริงๆจังๆโดยที่ไม่ต้องเขินอายว่าต้องเอ้ยคนนี้ดังระดับโลกแต่คนเนี้ยดังระดับโลกจริงๆไงล่ะจ๊ะไม่มีอะไรปฏิเสธนะครับด้วยแฮชแท็กด้วยสถิติด้วย Guinness World Record ด้วยต่างๆด้วยชื่อเสียงโอ้โหอะไรต่างๆเป็นหลักฐานแล้วว่าทุกวันนี้น้องลิซ่าทำสำเร็จแล้วนะครับความฝันที่จะได้เป็นไอดอลก็ขอปรบมืออีกทีท้ายคลิปนะเพื่อนๆจริงๆแล้วยังมีช่วงสันทนาการที่แอดเนี่ยเก็บคลิปไว้อีกนะครับเอาไปดูกันต่อยาวๆมีคนบอกว่าแอดขอคลิปยาวกว่านี้ได้ไหมคะรอดูอยู่ก็จัดไปสิจ้ารออะไรนะจ๊ะคลิปนี้ไม่ยาวไม่ได้นะจ๊ะต้องบอกเลยว่าอย่างต่ำเนี่ย17-18 นาทีหรือเปล่าไม่รู้แอดตัดก็ไม่ได้นับนาทีเดี๋ยวก็ตัดเสร็จก็คงรู้กันเองนะจ๊ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้งานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาจบไปด้วยจังหวะถ่ายรูปของสาวๆแล้วก็ปิดไปด้วยช่วงสันทนาการแบบยาวๆไปเลยนะจ๊ะเกือบ2 นาทีไปดูกันให้จบกันเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวเซบายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ JISOO, come on! JISOO! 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 Rosie, let's go! Hey, Rose! Hey, Rose! Hey, Rose!
Perfect. 오, 다 했어. On the ground.
I got you. I got you. Jennie, let's go!
뭐야?
5, 6, 7, 8.
시작.
Give me a drop. Seven. One more time.
1, 2, 3, go.
I came here to drop money, motherfucking money, go, go, money, motherfucking money, go, go. Oh,
You guys are always so much fun. ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ So happy.
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูพวกเราในวันนี้มาเชียร์พวกเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณ staff ทุกๆคนนะคะ our bands, our dancer and Blackpink and ขอบคุณ Blink ทุกๆคนค่ะ Thank you so much, we love you.
ไทยมากมากนะคะขอบคุณค่ะโรเซ่ขอบคุณค่ะเจนนี่
ขอบคุณค่ะลิซ่า
รักนะคะจีซูค่ะ
Thank you.